นะเขาก็มาพูดในหลายประเด็นนะครับในหลายเรื่องนะฮะหลายคดีนะครับแล้วก็ได้ มี พิธีกรนะครับ ได้พูดเรื่อง คดีที่กกอกมาด้วยนะครับ แกก็แสดงความเห็น นะครับความเห็นแกน่าสนใจที่ว่า เพราะว่าแกเคยอยู่ฝั่งนู้นไง แกเคยอยู่ฝั่งนู้น สมัยก่อนแล้วก็ เอฟ ซี ดี พี แล้วก็เห็น เห็นแกนะครับก็เป็นปฏิปักษ์แหละครับนะฮะ ดังนั้นสิ่งที่แกพูดก็น่าสนใจนะ เราก็ลองมาลองแกะดูนะครับเพราะว่า สิ่งที่เรารู้เนี่ยนะฮะเราติดตามเนี่ย ในฝั่งเราก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะฮะ ทีนี้พอมาฟังคนที่เคยอยู่ฝั่งตรงข้าม นะฝั่งตรงข้าม แล้วเขามา พูด ในมุมบางมุมนะครับมันมันรู้สึกว่าน่าสนใจ น่าสนใจนะนะครับแม้จะพูดไม่ได้นานนักนะครับ แต่ความความเห็นส่วนตัวเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่าเวลาคนจะพูดอะไรเกี่ยวกับลักษณะแบบนี้เนี่ย เขาจะใช้คำว่าความคิดส่วนตัว ความคิดส่วนตัวไม่สามารถ เพราะว่าความคิดส่วนตัวเนี่ยมันหมายความว่าคนนั้นใช้สิทธิเสรีภาพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญ นะครับที่มีสิทธิ์พูดคิดได้ นะครับ ผมก็บอกแล้วนะ ที่มาขู่ผมเนี่ยมันไม่ได้หรอกมันไม่ได้กินหรอกนะครับอย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้กฎหมาย นะครับ การวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับดังนั้นคน ทนงทนายเขาก็พูดบางคนพูดชัดเจนด้วย นะครับนะนะดังนั้นคุณอัดเองก็ใช้ มุมมองที่ เขาเคยสัมผัส จริงๆเขามาทำคดีนี้ในคดีเกี่ยวกับที่ดินเท่านั้นนะฮะ เกี่ยวกับที่ดินนะครับ เกี่ยวกับสคหนึ่งนะครับดังนั้นเรื่องคดีเนี่ยแกจะ ไม่ได้เกี่ยวข้อง แกจะเป็นบุคคลภายนอกนะครับในคดีนี้ นะครับ แม้แกจะมาเกี่ยวข้องในบางประเด็นนะครับแต่เราก็รู้สึกเข้าใจว่าแกเป็นฝั่งตรงข้ามนะ <laughs> นะ ก็อยู่ๆแกก็ได้วางมือหายไปนะครับ วันก่อนก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับก็มา พูดนะครับในทำนองที่ว่า เหมือนทำให้รู้สึกว่าเสียเครดิต นะครับ เสียเครดิต นะครับในเรื่องเกี่ยวข้องกับ ที่ดินป่ะผมไม่แน่ใจนะผมลืมไปละ เพราะแกมาพูดเรื่องที่ดิน เรียกร้องที่ดินนะครับส่วนเรื่องคดีผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ต้องยอมรับ เพราะตอนนั้นพวกเราก็ไม่ได้สนใจนะคนคนนี้เท่าไหร่นะครับนะ แต่ว่าเมื่อแกมาเล่าในหลายประเด็นที่เกี่ยวข้องนะครับที่รู้นะครับ แล้วก็สิ่งที่แกพูดมามันก็เลยน่าสนใจนะครับนะ แกก็พูดในทำนองของแกครับเพราะว่าแกไม่ใช่ท่านแกไม่ใช่ทนาย ตอนนั้นเราเรียกว่าเขาทนวย <laughs> นะ นะครับก็เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าเลาะไปนะครับนะฮะแล้วก็มาทักทายกันก่อนเนาะน่าสนใจนะน่าสนใจ เพราะว่าแกก็จะใช้ความเห็นส่วนตัวว่า น่าจะอ่าใช้คำว่า น่าจะรอดใช้คำว่าน่าจะรอดนะครับผมนะฮะแล้วก็สิ่งที่แกพูดชัดเจนเรื่องนี้มันทำให้เห็นว่า เออ ความคิดแบบนี้ ก็เป็นความยุติธรรมดีนะครับที่เขาบอกว่า เขาใช้คำว่าป้าป้า เขาบอกป้าป้าแตนเลยเขาพูดเลยนะ เขาบอกป้าแตนเนี่ยไม่ใช่ตั้งแต่แรกละ ไม่ใช่ตั้งแต่แรกนะฮะ ส่วนวิธีการต่างๆในการมองนะครับเราก็ ค่อยๆเลาะเลาะไปเนาะนะครับอ่ะนะครับ มาทักทายกันก่อนนะฮะ อ่านะฮะสวัสดีครับพี่โสดาไม่จบอีกเหรอประมาณนี้นะครับ ดังนั้นเพราะว่าคดีศาลสูงขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่เบิกความไม่ใช่ ขึ้นให้การในชั้นศาลนะมันก็เลยไม่ได้มีมันเป็นความเงียบไปเลยเป็นความเงียบดังนั้น ถ้ายังไม่ถึง วันพิพากษาจริงเนี่ย คนจะไม่รู้ หลายคดีก็ยังบอกว่า มันไม่มีหลักฐานใหม่ไงนะครับ มันไม่มีหลักฐานใหม่นะครับแกก็บอกว่า ถ้าต่อให้เป็นลุงนะครับก็จะรอดเพราะว่าไม่มีมันไม่มีหลักฐาน นะนี่คือวิธีแกพูดนะนะครับ ประมาณว่าก็คงเป็นอย่างที่เขาเข้าใจอ่าอย่างเป็นอย่างที่การต่อสู้นั่นแหละแต่ว่าไม่สามารถเอาผิดได้ อ่าทำนองวิธีคิดพูดของแกนะนะครับเหมือนกับว่า อุทธรณ์การน่าจะรอดนะแกพูดทำนองนี้นะนะครับ เพราะว่าไม่มีหลักฐานอ่ะนี่นี่คือประเด็นนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะฮะนอกนั้นก็ โดยมากก็คือ ย้ำอย่างเดียวว่ามันคดีนี้มันไม่สามารถที่จะ เอาผิดได้ด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันไม่มีหลักฐาน ก็จะมาพูดทำนองที่ว่าถ้าเป็นแกสู้นะแกจะสู้เรื่องขนเท่านั้น เพราะว่า คดีนี้ ที่ไปต่อได้นะครับเท่าที่ฟังแกนะ คดีนี้ที่ไปต่อจนทุกวันนี้ได้เพราะว่า อ้างเรื่องขนเท่านั้น ถ้าหมดเรื่องขนก็ไม่มีอะไร เออแกพูดอย่างนี้นะ นะครับ เอ่อประมาณว่าที่คดีนี้มันพยายามที่จะบอกว่ามีมีบุคคลที่ลงมือทำเนี่ยนะครับ มีเฉพาะเรื่องขนเท่านั้นนอกนั้นไม่มีหลักฐานอะไรเลย คำว่าขนนั้นเขาก็ยังบอกว่า คำว่าขนนั้นเขาก็ยังบอกว่ามัน มันมี มันมีทางไปไม่ได้อยู่ ถ้าจะต่อสู้ว่าได้มายังไงอ่าได้มายังไง นะครับซึ่ง การได้ขนมาไม่น่าเชื่อถือแล้วก็มันสามารถต่อสู้ได้ว่าเกี่ยวกับขนอันนี้แกอธิบายนะ เช่นได้มายังไงเวลานานขนาดนั้น อ่าเวลาเวลานานขนาดนั้นอ่าแค่ต่อสู้ในคำความหมายที่ว่าการได้ขนมาเนี่ยก็ไม่น่าเชื่อถือแล้ว ถ้าคนไม่น่าเชื่อถือมันก็จบ ถ้าคนไม่น่าเชื่อถือมันก็จบ นะแกพูดแบบนี้นะนะครับนะฮะ ถ้าแกแกจะสู้เรื่องขนอย่างเดียว จริงๆเรื่องขนเนี่ย ทีมทนายลุงก็สามารถสู้ได้จน จนทำให้ ผู้ที่จะ ได้ผลกระทบในเรื่องขนเนี่ยก็คือ ถูกยกไปก็คือ ก็คือป้า อันนั้นคือจะเอาเรื่องขนมา มาเกี่ยวข้องเพื่อให้โยงไปไปถึงจำเลยที่หนึ่งนะครับ ซึ่งทีมทนายลุงป้าก็สู้จน เขาเรียกว่า ได้หักล้างเนี่ย คดีเป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หักล้างไปหมดแล้ว นะครับ นี่คือประเด็นที่มาพูดนะเพราะว่าแกก็ไม่ได้พูดเยอะนะ แกก็ไม่พูดเยอะไม่ได้พูดเยอะมากก็ พูดไปเรื่อง เรื่องอื่นๆ ซะมากกว่านะครับซะมากกว่านะครับ แต่ได้ประเด็นก็คือแกเชื่อว่า คดีนี้ต่อให้อุทธรณ์หรือฎีกาก็น่าจะ แกใช้คำว่าก็ แกใช้คำว่า น่าจะรอดอ่ะแกใช้คำนี้ใช่ไหมนะครับนะฮะ อ่านะฮะส่วนคดีของจำเลยที่สองแกบอกว่าไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว ไม่มีตั้งแต่แรกแล้วนะฮะ อ่านี่คือ คุณอาจมาเล่าเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าเขาเคยอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเราไงครับ มันก็เลย เออโอเคขอบคุณมากที่ อ่าให้ยืนยันให้เห็นว่าคดีไหนที่มันไม่มีประจักษ์พยานเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ จะเอาอะไรมาใส่ก็เป็นไปไม่ได้นะแกพยายามจะสื่ออย่างนี้นะนะครับนะฮะ จุดหนึ่งที่แกแกพูดเพียงแต่ว่าแกพูดอาจจะลืมนะครับแค่บอกว่า แกบอกว่ามีขนลุงพล <laughs> ไม่ใช่ขนลุงพลนะ ขนที่เขาอ้างว่าเป็นขนเกี่ยวข้องกับผู้หญิง ฝ่ายแม่นะครับ ที่มันตกอยู่สองที่นะครับ อยู่ที่ภูเขาแล้วก็อยู่ที่นี่โดยอาศัยอ้างว่าเป็นรอยตัดเหมือนกัน การได้มาซึ่งขนก็ไม่สามารถสู้นี้อ่ะการได้มาซึ่งขนเนี่ยมันก็ไม่สามารถนำไปสู้ในในชั้นศาลได้แล้วหมายความว่ามันหักล้างได้ง่ายแค่สอบถามว่าได้มาอย่างไรเจ้าหน้าที่ได้มาแบบไหนอย่างไรเขาก็พยายามชี้มุมนี้นะนะครับแล้วก็ เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ที่ได้มาที่มันไม่มีพยานพยานเนี่ยมันก็คือไม่น่าเชื่อถือนะครับแกก็จะ หามุมมองว่าถ้าเป็นแกเนี่ย แกจะสู้เรื่องขน ถ้าขนไม่ใช่ก็แสดงว่า ต้องต้องหลุดหมด นะ ถ้าขนไม่ใช่ต้องหลุดหมดต้องหลุดหมดนะแกพูดอย่างนี้นะในมุมมองทำนองว่าจะสู้เรื่องขนอย่างเดียว ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปพูดว่าการขึ้นเขาไม่ขึ้นเขา นะครับวิธีการต่อสู้ ของแต่ละคนก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าแกบอกว่าถ้าเป็นแกเนี่ยจะจะสู้แต่เรื่องขนอย่างเดียว ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ ถ้าขนพิสูจน์ว่าไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ นี่คือวิธีแกพูดนะนะครับ แต่ฝ่ายโจทก์เขาก็ เขาก็มีข้อหาหลายอย่างนะครับ สี่อย่างนะครับ แล้วก็มีการอุ้มโดย หลักฐานอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ไปในชั้นศาลไง ผมก็ไม่รู้ว่าที่ที่มีความผิดว่าอุ้มเนี่ย ด้วยหลักฐานอะไรพวกเราก็ไม่รู้ไงนะครับ แต่ลุงก็ แพ้เรื่องยังถูกมองว่าเป็นคนอุ้มอยู่ นะครับนั่นคือสิ่งที่มาเล่ากันเนาะนะนะอย่างน้อยก็มั่นใจว่า เพราะว่า คนระดับนี้พูดแล้วเนี่ย คนฟังก็สามารถรู้ได้ดังนั้นคนที่ สมรู้ร่วมคิด สมคบคิด ใส่ร้ายลุงตั้งแต่แรกทั้งหมด นะครับก็คงคิดเอาเองนะครับว่าคุณเนี่ย ไม่ใช่คนอยู่ในเหตุการณ์คุณไม่ใช่ประจักษ์พยาน แล้วคุณเอาข้อมูลอะไรมาด่ามาว่า ลุงว่าเป็นฆาตกรจนทุกวันนี้ดังนั้นในประเทศไทยเราครับถ้ามีใครยังคิดว่าลุงเป็นคนร้ายอยู่ ผมว่าคุณนี่แย่มาก คุณมีอคติ เพราะคุณไปรักใครบางคนชื่นชอบใครบางคน แล้วคนคนนั้นก็ ก็พยายามจูงใจว่า ฆาตกรคือคนนี้คนนี้ไงคุณก็เลยไปเชื่อเขา คุณก็เลยเกลียดคนนี้ทั้งที่คุณไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะครับ